ไปจังไดล่ะ สวัสดีค่ะพ่อสิงห์ อ้ายโดนแล้วบ่เห็นกัน
เพราะว่าเจ้าเล่าคือเงียบหายพอเลยขึ้นว่าเจ้าหิน
บ่สบาย
บ่
แม่น
เบิ่งในคลิปบ่เห็นเจ้าเคลื่อนไหวนะ
ไปทางไกลแน่นี่บ่ได้
บ่หรือไปทางอื่นบ่
คันไปทางไกลแน่นี่กลับไปจะเมื่อยอยู่5 มื้อ10 มื้อโลด
บ่เจ้าเป็นอิหยังเบาหวานบ่
บ่เป็นหัวใจ
โอ้ยของแม่เนาะ
โรคหัวใจ
โอ้ยอันตรายเด้นะ
พักผ่อนหน่อย
เออ
คันพักผ่อนหน่อยจะเป็นโรค
แม่น ให้ลูกให้หลาน
แม่น
ไปหามาให้เอา
ก็ไปหามื้อหนึ่งก็หยุดจักอาทิตย์หนึ่งไปจั่งซั้น
เมียไปถาม J แดงมากๆว่าจักเราเป็นหยังวะ
<laughs> บ่ได้ไปทางใด
ที่เขา ที่เขาที่นั่งพีมด้วยวะ
แม่น
เออ
ไปหลายก็เมื่อย
แม่นแม่นแม่น
เฮ็ดแล้วมันบ่เลข
เฮ็ดแล้วล่ะตัวนี้อันเก่าแล้วบ่ได้เอาออกอยู่
นี่บ่อันเก่า
เอออันเก่าอันเก่า
วิ่งสองโอ้ยล่าง
วิ่งสองล่างขึ้นบนวิ่งเก้าบนลงล่าง
วิ่งเก้าบนลงล่าง
กลับกันอันมาแน่น่ะเขาอยู่มาแน่
โอ้ ย
บนล่างมันเขาอยู่นั่น
อืม
พอใช้ได้อยู่
เอา72ก็มีเด้
เอา72เลขฝันดิ
บ่
กระเด็นสกาวมาทายมือสุดท้ายดิงูใหญ่สองตัว
บ่ อ๋อ
ผมก็ตี72 71 70
แม่นอยู่72เลขฝัน ล่างข้อยนี่แหล้วเลขบนก็0กับอัน2 02กับ92อย่างเดียวแหม
ที่เปลือกเว้ย
ดอลลาร์บ่
มาตัดผมหรือมาทายเลย
มาเบิดทุกอย่างเลย
เอาในมาเอาครบทีมเลยบ่
มาก็กินเลยแล้วถามวิธีตัดผมก็
สิตัดเอ้า ตัดผมเอาคินสิตัดผม
อ้าวโค้ชวัดสวัสดีครับผม
มาถ่ายคิวตัดผม
เจ๊แดงกับมาตัวนี้ครับผม
สวัสดีจ้า
เจ๊แดงสวัสดีครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับเดี๋ยวรอจะข้างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้ใดอยู่ทางหลังนั่นนะ
เพราะว่าเป็นเห็นคนลายอยู่
ผู้ใดอยู่ทางหลังนั่น
ผู้ใดยุ่งอะไร
นี่ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าโอ้ยมื้อนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
สวัสดี
มาพ้อคนสวยตอนนี้มาพ้อน้องสาวหลายอีกแล้วมื้อนี้บ่ได้พ้อกันจักเทื่อ
อืม
มีแต่มาโดนแล้วบ่ได้พ้อกันจักเทื่อ
เห็นไหม
มันคือแต่งตัวงามแต่มื้อนี้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับพี่น้อง
โอ้ยปกติ
ใส่ตะโปง ใส่ตะโปงสีสวยๆเลยมื้อนี้
ปกติ
ค่ะเอาได้ลูก
สวยตลอดเวลา
ลูกมดลูกมัดกับมาตัวนี้โอ้ยสวัสดีจ้าอีหลายขาวจุนพูนนี่เอา
นี่ครับ
บักลาก็เข้มมันก็จะเป็นพระเอกหนังเนาะ
เออ
เออเข้มนะมีหนวดมีเขา
พระเอกมิวสิกสิเป็นพระเอกมิวสิกนะ
มีแต่ดาราผมนี่
มีแต่ดารามื้อนี้สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
มื้อวานว่าหยังก่อน
ได้ยินข่าวว่าจังใดก็ลมแฮง
มื้อวานเพิ่นว่าสะไคไปอัน
โอ้ยยกไปเลย
เป็นนักร้องให้เจ๊แดงดันว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อวานเพิ่นร้องเพลงถึงเพิ่น
เขาไม่ได้ฟังหมูไทย
บ่ บ่แต่งเถอะแหมแต่งเพลงเถอะแหม
ของเบา
เออ
ไม่เกิดมือบ่
ให้สาวเย็นจิตเด็ดแต่งให้น่ะ
เท่าใด
ให้สาวเย็นจิตแต่งให้เพิ่นแต่งเพลงเก่ง
บ่ขึ้นยังว่าได้เท่าไหร่
แต่คุณแม่แต่งให้ตัว
อืม แม่น
ลามันเข้มคือว่าเป็นพระเอกหนังในเรื่องคุณแม่นึกว่าเราเป็นคนแต่ง
ได้เท่าไหร่ ถ้าเจ็ดโอ้ของผมเนี่ย300-400
เอา เฮ็ดแล้วมันบ่เลข
ผมบ่ขึ้นเลยที่ใด
เบื้องหลังเบื้องหลัง
พ่อสิงห์เฮ็ดแล้วหรือบ่เลข
แล้วแล้ว
โอเค
สรุปแล้วตัดแล้วเหลือหน่อยเดี๋ยวจะเบิ่ง
บ่ รอตัดผมก่อนเนาะ
เหลือที่ท้ายรถมันก็บ่คักเด้อมันต้องเบิ่งคือของจังหน่อย
ค่ะ แม่นแม่น
แต่ถ้าปึ๊บมันก็บ่คักเนาะมัน
เดี๋ยว ตัด
มาจะใช้ประมาณนั้น
แม่น เอาตัดผมแล้วก่อนค่ะ
เดี๋ยวผมสิแน่ข้าวเดียว
เขา ค่ะ คุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอนะคะ
แซงคิวเลยนี่
ครีมก็หมดโปรวันที่5ค่ะหมดโปรวันที่ 5มิถุนายน
โอ้ตัดผมออกแล้วคือรอแท้
นะคะ
มาโอ้
ต่อไปก็1,300ปกติเจ๊แดงมีแนวแถมอยู่เด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ อาจารย์สิงห์
ครับเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งเจ๊แดงนะครับ
มีของแถมของฝาก
เมื่อนี้
มด
เช่น
ยกข
พัก
เคย
โยงกันมา
นะครับ
มาครบทีมมาครบทีม
ขาวดำพารวย
ค่ะ
มา
นะครับ
สวัสดี
ครบทีมเลย
มด
ค่ะเอาสวัสดี
นะครับ
Channel
ลูกหลานสวัสดีค่ะลูกมดพัดเนาะ
ดอลล่า Channel นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด
มาครบทีม
เอา
ติดตามทุกช่องทางพี่น้อง
พิมพ์
เดี๋ยวผมวิเคราะห์อันนี้แป๊บหนึ่งเด้อจัก
เอาคือมืดค่ะ
ครับผม
2-3แผ่นเด้อ
แต่ก็บ่ใส่ อันนั้นสีแดง
สวัสดีจ้าเจ๊แดงมาแล้วน้อง
ครับ
สวัสดีค่ะ
สาวลามัน
อัน
สวัสดี
มาแล้ว
นี้
ค่ะ
มัน
สูตรคำนวณโอ้สูตรตลอดชีพครับ แต่ว่าเบิ้ลตองบ่เข้าเมื่อกี้นี่ผิดครับเพราะมันสองหน้าสองท้าย
ครับ
ครับ
สำหรับตัวเต็งและตัวเบิ้ลตองยังไม่เข้าครับถือมาตลอดเพิ่งไม่ผิดเมื่อกี้นะครับเบิ้ลตอง ตัวนี้เขาเป็นพระเอกเลยครับ873ออก907ดูช่อง7ออก906ดูช่อง6ออก019ดูช่อง9ออก903ดูช่อง3ออก272ครับดูช่อง2ระวังหากับ60หน่วยบนครับ
ครับ
ครับ
วันนี้บ่
ครับ สูตรนี้เป็นตัวยืนตลอดครับถ้าสองสูตรส้นกันจับใส่ตัวนี้เมื่อกี้มา2ครับ เดี๋ยววิเคราะห์เร็วๆเลย เดี๋ยวจะคอยเบิ่งเลขกัน หลักหน่วยบนชอบตัวไหนจับตัวนั้นครับเมื่อกี้นี้ ผมฝันเห็นงู2ตัวผมจับว่าหน่วยต้องเป็น
ครับ
2มันก็มีอยู่เกต2มีเม็ดเดียวครับ
ครับ
หลักเกตมี2เม็ดเดียวอันนี้คือหลักหน่วย บัตรหลักสิบฝันเห็นงูว่างูเป็นหลักสิบเป็นเกตให้รูดอยู่นี่เกต1เกต2เกต3เกต5เกต6เกต7เกต9มีเกตตัวรูดตัวละเศร้าแล้วมันนำเอาตัว72 73ที่ผมบอกครับ
ครับ
เบิ่งช่องตามที่เฮามักเลขตัวใดแม่นบ่ค่ะ
นี่หาเบิ่งหลักเกตก่อนคือหลักสิบแล้วก็ซื้อตามช่องครับวันนี้หลักสิบได้แล้วมาเบิ่งหลักหน่วย72มี72เม็ดเดียวครับ
อ๋อ
อยู่นี่บ่มี72มี72เงิน72มีตัวเดียวที่เหลือตัดเลยออก72ครับ
ครับ
อันนี้ก็สูตรตลอดชีพ
สูตรอาจารย์สิงห์ตลอดชีพใครสนใจนะครับโทรมาได้นะครับผม
ถ้าใครอยากได้ก็โทรมาให้เก่าครับยังคือเก่า
ครับ
0954577027ครับลูกสาวรอรับอยู่บ้านครับส่งเคอรี่ให้
ครับ
3 มือหอดเงื่อนครับ
ใครสนใจโทรมาได้นะครับผม
อันนี้เลขเก้าเมื่อกี้นี่ครับ
เอานะครับพี่น้องเบิ้งชัดๆนะครับผม
วิ่งล่าง
งวดที่ผ่านมา
24 กับ05 มันบ่เข่าครับ35บนกับบ่เข่าครับแต่ว่ามาเข่าเลขฝัน
ครับ
ครับ
70 71 72 73 77ฝันเห็นงูใหญ่2ตัวผมก็ว่า72ครับ72 ผมมาจับใส่ตัวนี้ไปออกเลขท้ายครั้งที่1
ครับ
971เลขท้ายครั้งที่1คนถือหลายอยู่
ครับผม
ผมให้เน้น935กับ971ตัวนี้ไปเข่าเลขท้ายครั้งที่1ตัวนี้เข่า 72ครับเมื่อกี้
นะครับ เลขพ่อสิงห์เขาเลขความฝันนะครับผมท่านผู้ชม
เลขฝันครับ นี่
เอาเบิ่งให้จบนะครับ
งวดที่แล้ว
ครับ
บ่ได้เขาเลขสูตร
วิ่ง ครับเลขสูตรพวกเขาครับผีทั้งสองแต่ว่าเลขฝันเขา
งานครับผม ครับ
ค่ะ
มันจะมี เลขล่างบ่เข้าเลขบนกับบ่เข้าเลขสูตรแต่ว่าเลขฝันซอย
นี่นะครับเลขที่เขา 72 นะครับผม
มันมี3 รายการ ถ้าตัวนึงบ่เข้ากับตัวนึงเข้าครับ วิ่ง2ขึ้นบน
ครับ
วิ่ง9ลงล่าง
เลขวิ่งขึ้นบนลงล่างนะครับผมงวดที่ผ่านมาเนาะมาเบิ่งงวดนี้ครับผมบัดที่นี้
<laughs> ครับผม เอา เบิ่งงวดนี้บาด เลขล่างงวดนี้ผมได้เลขขีดครับ ขีดเบิดทั้งหลักสิบหลักหน่วยก็เลยเอานำเลขขีดมาเล่น13579แต่ว่าผมจับมาได้9ตัวเต็มสูตรครับ15
ครับ
17 19 35 37 39 55 57 59แต่ว่าเบิ่งในตาล็อกครับ หาผมตัดครับ เหลือ71เหลือ17เหลือ19เหลือ
37 39ครับ
37เหลือ 39สองตัวนี้มักแห้งครับตัวนี้เป็นตัวรองเล่นได้แค่4ตัวนะครับวิ่ง3รอง9ใส่39ครับรอง37ครับ
ครับ ครับ
อืมตัวร่อง 37
สรุป ตัวนี้ก็สุดเต็ม9ตัวครับ
ดับสนิท
ครับ
ดับสนิทนี่2 4 6 8ครับถูกมาหลายงวดประกาศลงงวดนี้เลยเอาลงให้เบิ่ง
ครับ
01ดับ2 01ดับ4 01ดับ6 01ดับ8ได้มาร่วมกัน
ดับล่างมันบ่นี่บ่เกี่ยวกับบน
ดับล่างครับ แต่ว่าตัวนี้ครับตัวนี้มันเลยอยู่คนละมุมกันเลยครับตัวนี้มาขีดดับมาคู่ครับ สรุปจากชุด9 ตัว
โอ้ดับคู่
สรุปจากชุด9ตัวตัดแล้วเหลือ3คู่ครับ
19 39 37
ครับ
อ๋อสวย
1 3 5 7 9วิ่ง3รอง9แต้มงวดนี้0กับ2ครับ7กับ3ได้0 3กับ9ได้2 1กับ9ได้0จาก9ตัวผมตัดเหลือ3ตัวครับ จาก9ตัวนี่แหละครับมาจากสูตรนี่แหละ ตัดแล้วถ้าไปบ่ต้องการ
อันนี้สูตรเต็มอันนี้สูตรสรุปนะครับผม
สูตรเต็ม ตัวนี้สรุปครับ
ครับ
จาก9ตัวเหลือ3ผมว่า ให้กลับกันไว้เนี่ยเพราะมันเขาแต้มเกิดมาออกเป็นตัวกลับเลข2คูณครับ
993บ่คะ
ครับ
96 เป็น
39 93
96เป็นไปได้บ่
บ่เป็น96มันก็เป็น5แต้มครับมันบ่เข้าแต้มตัวนี้เข้ามาตลอดเด้ ผม
แต้มล่างได้0กับ2
เอาแต้มมาตัด
36 ก็บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้ครับ37นี่0ครับ3บวก7ได้0 3บวก9ได้2 1บวก9
ศูนย์
ได้ 0สรุปแล้วเลข9ตัวนี้เล่นได้แค่3คู่นี่แหละครับจาก9ตัวนี่
ครับ ครับ
19
6 6ก็บ่ได้8ก็บ่ได้0นี่ก็ได้อยู่แต่ผมตัด 5 ดับ 2 ก็บ่ได้
อ่ากำลังสิถามอยู่ว่าศูนย์มาบ่ได้บ่อาจารย์ศูนย์มาได้บ่
นะแต่ว่าสูตรตัวนี้0มันเป็นเลขคู่ดับครับมันมาได้แค่เลขคีกนี่
ศูนย์มาได้บ่ อ๋อ
อันนี้คือล่างเนาะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียววิ่ง3รอง9เม็ดเดียว39 37กันไป19ครับเหลือ 3คู่
ครับ ครับผม
เอา
บนเฮ็ดยังบัดนี้
บนจักอาทิตย์นึงครับ
อ๋อค่ะ
เลขบนรอจักอาทิตย์นึงเลขฟันใกล้ๆมือเลขออก
เนาะเอา ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะ
ครับ มักแห้งครับ
เอาไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
2 คู่นี่แหละ
ครับ
37นำลงไปเฮา
37กัน73ปัจจุบันโอ้ยออกถูกกลับ2คู่เนี่ยกลับไปนะครับที่เหลือบ่ที่เหลือตัวนี้บ่ต้องกลับก็ได้
ครับ
เนี่ยอ่ะ
เนี่ยมีตัวน้อยๆอยู่นี่ 3993 3773 นี่
เขียนตัวน้อยๆไว้นะ 93 73นี่
แนะนำเพื่อนเนี่ยผมกลับไปเรียบร้อยแล้วเป็นในเรื่อง93เป็นในเรื่อง73 พอมาลง0ลง2ครับ
ครับ ครับ ครับ
29ก็บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้แล้ว1แต้มครับ
อืมค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวมัดล็อกไปอีก
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาท่านผู้ชม
แคปหน้าจอเลยนะครับผม
รวยๆถูกหวยไปนำกัน
มักกระตามบ่มักกระพานไปก่อนนะครับ
เด่นสุด 39
ล่างอย่างเดียวของพ่อสิงห์นะครับผมประจำงวดวันที่1 16 มิถุนายน 2566 นะครับผม เลขติดนะครับมี 1 มี 3 มี 5 มี 7 มี 9 ขี้ขี้นะครับหน่วย 10 นะครับผมล่างวิ่ง 3 นะครับผมรอง 9 นะครับเด่นที่ 3 นะครับ คัดเน้นให้แล้วเหลือ 3 คู่นะครับผมมี 1 9 3 9 3 7 นะครับผมแต่ว่า 3 9 กับ 3 7 นี่กันไว้แน่นะครับเป็น 93 นะครับแล้วก็ 73 นะครับเป็นตัวกลับนะครับผม ดอลลาร์ครับเสริมมาครับผม
ครับผมก็คงพี่ยังเสริมนะครับพี่น้องตามที่อาจารย์ได้บอกในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
อีกอาทิตย์หนึงจะไปมาเอาเลขบนเนาะ
นะครับผม ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้นะครับปล่อยก่อนล่างอย่างเดียว เน้นให้แล้วนะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางเนาะเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจมากกว่ามากการจังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ประเด็นเสริมอีกว่านะครับ
บอกละค่ะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแล้วเนาะ
มีแต่เป็นเน้นเลย 37
ครับ ครับ3773นะครับ เจ๊แดงเน้นให้เลยนะครับ
นะคะ
3773 3993 19 ครับสองคู่เนี่ยสีหนักๆครับ
ครับ
ตัวนี้ร่องครับ
ครับผม
ค่ะ
วิ่ง3ร่องเก้า
ครับ ครับ
เอา 39 กับ 37 หนักๆ
รวยๆไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีนะครับผม
ขอบคุณพ่อสิงห์ค่ะ
ขอบคุณ
แล้วพบ
ขอบคุณ
พ่อสิงห์ค่ะ
แล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม
อาจารย์สิงห์นะคะ สวัสดีค่
ค่ะ FC
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีครับ
ับ